ทุกคนคะ ตอนนี้พีนัทบัตเตอร์สุกแล้วนะ ดู นี่พีนัทบัตเตอร์สุกแล้วนะคะ ดีใจจังเลยอะตอนนี้จิ๊ดทำสวนมาเหนื่อยมากเลยค่ะ อยากจะชิมพีนัทบัตเตอร์ซะแล้ว เดี๋ยวจะลอง เด็ดมาชิมให้ดูนะว่าเป็นยังไง ลองเด็ดมาชิมดูสิ เป็นยังไงปุ๊บนี่ ได้มาแล้วพีนัทบัตเตอร์นะคะ น่าจะยังสุกไม่เต็มที่แต่จิตใจร้อนนะ แล้วก็เหนื่อยแล้วก็หิวมาก อยากจะลองชิมพีนัทบัตเตอร์ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะคะ เกือบจะ6 โมงแล้ว 5 โมงครึ่งแล้ว นี่คือลูกแรกในชีวิตที่จะเคยกินเลยนะทุกคน ไม่เคยรู้เลยว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะคะ เฮ้ยมันรสชาติ มันๆอ่ะ มันแปลกๆอ่ะ มัน กัดเข้าไปครั้งแรกอ่ะ มันจะรู้สึกเหมือนแปลกๆยังไงไม่รู้ แต่พอเคี้ยวเคี้ยวไปอ่ะ แล้วมันจะมันค่ะ มันอ่ะ ถามว่าอร่อยไหมก็ ไม่เท่าไหร่ค่ะ ต้องแดงกว่านี้คิดว่านะ มันยังสุกไม่เต็มที่แต่จิตใจร้อนนะคะ กลัวแมลงอย่างอื่นมากินด้วย เพราะว่า แมลงก็จ้องเหลือเกิน เพราะมันมีรอยแมลงแทะไปแล้วนะคะ <laughs> มันดีอ่ะ สมชื่อพีนัทบัตเตอร์แหละ เนยถั่ว เนยถั่วเนาะ มันก็จะรสชาติแบบ มันๆอ่ะ เหมือนเนยเหมือนถั่วผสมกัน มันๆ ก็โอเคอ่ะทุกคน <laughs> ชิมพีนัทบัตเตอร์ครั้งแรก ได้มาเม็ดเดียวเองเหรอ เม็ดหนึ่งฝ่อได้มาเม็ดเดียว เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดเอาไว้เพาะนะคะ แล้วเพาะเมล็ดก็ขึ้นง่ายเหมือนกันว่างั้นปักชำ ตัดกิ่งปักชำก็ขึ้นง่าย เพาะเมล็ดก็ขึ้นง่ายนะ ขอบคุณพี่ต้อมมากๆเลยนะคะ พีนัทบัตเตอร์จากกิ่งปักชำของพี่ต้อมให้มา แกตัดมาแบบสั้นอยู่นะ คืบหนึ่งได้มั้ง เพื่อที่จะส่งลงกล่องพัสดุได้ เป็นกิ่งปักชำที่มีรากแล้ว พี่ต้อมปักชำจนมีรากแล้ว แล้วก็ ให้จิตมานะคะ ขอบคุณพี่ต้อมมากๆเลยอ่ะ <laughs> มันเป็นความใฝ่ฝันของจิตมากเลยที่จะ ได้ชิมพีนัทบัตเตอร์กับเขาเนาะหลายคนยังไม่รู้จักนะ พีนัทบัตเตอร์ <laughs> เห็นแล้วเนาะ มีแรงขึ้นมาเลย ทั้งหิวทั้งเหนื่อยอ่ะ นี่ลูกนี้กำลังสุกนะคะ แต่มันลูกเล็กๆ มันลูกไม่ใหญ่ เดี๋ยวเก็บไว้กินวันหลังบ้าง <laughs> โอเค ไปแล้วนะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ